ระยะเวลาที่ธนาคารให้คือสิ้นเดือนกันยา ค่าใช้จ่ายก็จะ
ยึดไปเลยเขายึดไปเลยแล้วก็ขายทอดตลาดเลย
บ้านเรื่องทอดตลาด
ไอ้ค่ารถค่าอะไรเราเดินไปได้ไหมเราก็เดินไปไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ไหม นั่งรถเมล์เราก็นั่งไม่ได้เฉย
มาแบงค์มาแบงค์
มันเคยกระดูกแตกมาแล้วไง มันก็เลย
มรดกแล้ว
อ่า
เป็นของพี่สุรชัยมรดกก็ต้องเป็นของยายอยู่แล้ว
อ่า
เพราะยายยังเป็นมารดาที่รับอยู่ เอาไป
ช่วยยายด้วยแล้วกัน
เดี๋ยว
ได้ก็คือ
เอาขาตั้งกล้องไหมเดี๋ยวพี่ขาตั้งกล้องให้
ไม่เอาไม่เป็นไร มือนิ่งมือนิ่ง
สักบาทหนึ่ง
อืม
อ่ะ ก็เดือดร้อนมากอ่ะ
ยายส่งมานานหรือยังครับ
ที่ช่วยยายมาตลอด
ครับ
แล้วพอตอนนี้เขาติดเตียงแล้วติดเตียงมาปีกว่าแล้ว
ก็เลยไม่ได้ส่งแล้ว
ก็เลยไม่ได้ส่งของขายหมดเก็บช่วยเก็บชามเก็บอะไรขายหมดทุกอย่าง
อืม เห็นบอกขายรถไปด้วยเหรอยายรถอืม
ขาย นี่ยายจะอยู่ที่ไหนอ่ะ
ครับ
จะกินยายก็ไม่มีเนี่ยตอนเนี้ย สิ่งอะไรก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนา
ครับ
นะบุญรักษาคุณพระคุ้มครอง
อืม
ขอให้ท่านนินูไปขนมทำไมก็ขายได้
อืม
ถุงละ10 บาท7 บาทก็ขาย
กันเลยนะป้าบางทีบางคดีเป็นปีนะคดีขึ้นศาลปกครองนะ
อืม อืมอืม อืม
เราต้องไปต่อคิวเขาต่อ
แล้วเขาก็บอกให้ฟ้อง
ไปฟ้อง
ขึ้นมาแล้ว
ยายก็ ตอนนี้เขาบอกไม่ได้เลยยาย
ครับ
ถ้ายายอยากได้ยายจะไปฟ้องเอาถ้ายายจะให้ใครเอาเงินไปโปะบ้านไม่ดีเหรอ
อืม
ไม่ต้องไปฟ้องมาหรอกช่างมันเถอะ
อืมตอนนี้เราก็
มันเป็นเวรกรรมของเราหรือของเขาก็แล้วแต่
อืม
จ้ะ
กฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอยายถึงแม้ว่ากฎ
จ้ะ เราหรือของเขาก็แล้วแต่
กฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอยายถึงแม้ทำเนี่ย มันจะไม่ได้เข้าข้างเราขนาดนั้น
จ้ะ จ้ะ
แต่หนูเชื่อลึกๆว่ากฎแห่งกรรมใครที่ทำอะไรไว้มันได้รับกฎแห่งกรรมอย่างสาสมแน่นอน
จ้ะ จ้ะ นั่นแหละ
ใช่หนูจะให้ยายมารอได้ยังไงเหรอเป็นยาย
ยายก็ ยายจะไม่ลืมคุณเลยยาย
อ๋อพรุ่งนี้นั่งรถไป
ไม่ตายซะก่อนนะ
อืม
ถ้ายายไม่ตายซะก่อนนะยายจะตอบแทนบุญคุณให้นะ
โอ้ไงโต
จ้ะ วางขายให้เต็มเลย
ยายแป๊บนะ
ได้
นี่ยายก็กินไข่เจียวทุกวันเลย
กินมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็น3 เวลาแค่เนี้ย
ใบเนี้ยนะยาย โอ้โห
ก็สองคนก็แบ่งกันคนละครึ่ง
น้องทอดไข่ไหม
หืม
ทอดไข่ เอาข้าวเปล่าจะไปกินนะ
ต้อง
พี่ก็บอก
นี่ลูกยายแบบ
ยายนั่ง
ตอนนี้เป็นอะไรบ้างอะครับ เจ็บ เจ็บหน้าอกในท้องเหรอหมอบอกเป็นอะไรครับ
หมอบอกว่าฟังผลวันที่8
หมอฟังผลวันที่8ไปตรวจมาแล้วใช่ไหมครับ อืม
มันจะบอก ได้ตังค์ไปนะ มันไม่ให้แกสักบาท
เนี่ย เรื่องบ้านเนี่ยเราเดือดร้อนยังไงบ้าง
เราเดือดร้อนเพราะว่าแบงค์เขาจะยึดค่ะ
ครับ
เขาจะยึด สิ้นเดือนนี้เดือนนี้ตอนครบ 3 เดือนเนี้ยไม่ส่งเขาเขาจะยึด
อืม อืม
เราก็ไม่มีเพราะว่าเราไม่มีรายได้แล้วตอนนี้ไม่มีรายได้อะไรเลย สักบาทหนึ่ง
อืม
ก็เดือดร้อนมากอะ
ยายส่งมานานหรือยังครับบ้านหลังนี้
ส่งมา20 กว่าปีแล้ว
ครับ
เพราะว่ามาอยู่ปี 39ส่งมา20
ครับ
กว่าปี
อืม
นั่นแหละ
เดือนเท่าไหร่ยาย
เดือน รอบแรกก็เดือนละ10,000 บาท
อ่า
พอส่งไปได้สักประมาณ10 ปีได้บอกสู้ไม่ไหวแล้ว10,000
ครับ ครับ
ก็เลยไปทำสัญญากันใหม่
อืม
ก็เลยส่งให้น้องยกให้น้องก็ส่งเดือนละ 6,000
ก็คือส่งทำสัญญาใหม่เป็นชื่อน้อง
ชื่อน้องให้น้อง
อ่าแล้วก็ผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะครับ
6,000 บาทค่ะ
อืม
6,000 บาท ก็ส่งต่อมา ตอนหลังก็จะไม่ไหวอีกก็ลูกชายก็เลยมาช่วยคนโต เขาก็บอกงั้นผมช่วยส่ง 6,000เขาก็ส่งให้6,000แล้วก็ให้แม่กินบ้าง
ครับ
แม่ก็ได้กินของลูกนั่นแหละตอนนี้ลูกไม่ไหวแล้ว ลูกไม่สบาย
คนโตนี่หมายคนที่ไม่สบายนอนติดเตียงอยู่เหรอครับ
ใช่ใช่ค่ะคนนี้แหละที่ส่งมา
อ่า ครับ
ที่ช่วยยายมาตลอด
ครับ
แล้วพอตอนนี้เขาติดเตียงแล้วติดเตียงมาปีกว่าแล้ว
ก็เลยไม่ได้ส่งแล้ว
ก็เลยไม่ได้ส่ง
แล้วหลังจากเขาไม่ได้ส่งใครส่งต่อยาย
ยายส่ง
แล้วยายเอารายได้ที่ไหนส่งครับ
ยายก็ขายรถขายของในบ้านหมดเก็บของขายหมดเก็บช่วยเก็บชามเก็บอะไรขายหมดทุกอย่าง
อืม เห็นบอกขายรถไปด้วยเหรอยายรถอะไรบ้างยาย
ขายร ถกระบะไปคันหนึ่ง
ครับ
20,000แล้วขายมอเตอร์ไซค์ไปคันหนึ่ง 2,000 กว่าบาทเอง
อืม
นั่นแหละ
ลำบากไหมยาย
ลำบากค่ะตอนนี้จะกินก็ไม่มีแล้ว
อืม
เพราะว่าไม่สบายก็ต้องไปโรงพยาบาลก็ต้องขึ้นแท็กซี่ขึ้นรถเมล์ก็ไม่ได้
ครับ
เพราะขาเราเดินไม่ได้น้องก็ ป่วยมา 10 กว่าวันแล้วเนี่ยท้องเสีย
น้องเป็นอะไรอะยาย อืม
แล้วก็เป็นลมอาเจียน กระเพาะ หมอบอกสงสัยจะเป็นไส้ติ่งก็บอกวันพรุ่งนี้ก็ต้องไปอีกไปฟังผลเลือด
ครับ
แล้วมีนะไม่มีรายได้เลยสักบาทหนึ่งสองคนอยู่กัน
อืม ครับ
ก็เนี่ยแหละ ยายก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วไม่มีที่พึ่งตรงไหนแล้ว
ยายเห็นบอกว่าอีกประมาณสิ้นเดือนนี้แหละครับที่เขาจะมา
สิ้นเดือนเนี้ยเดือนสิ้นเดือนเนี้ย
ยึดบ้านเลยใช่ไหมยาย แล้วถ้าเขามายึดนี่ยายจะต้องทำยังไง
ยายก็ยังบอกว่ายายก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเหมือนกัน
อืม
ยายก็บอกว่าเนี่ยถ้ายึดไปแล้วไปขายที่ตลาดนะแล้วยายจะได้ตังค์ไหมเขาบอกไม่ได้ อ้าว
ครับ
ทำไมอ่ะแล้วยายส่งไปเขาบอกว่าตามกฎแล้วเขาก็เอาหมดเลย
ก็คือยึดไปฟรีๆเลย
ใช่ค่ะ
อืม
เขาเอาอย่างนั้นเลย ยายก็เลยบอกว่า โอ้แล้วไม่สงสารยายมั้งเหรอยายก็ไม่มีรายได้สามีก็ตาย
อืม
ลูกก็ตาย
ครับ
เงินก็โดนโกง
ครับ
แล้วก็ มันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะมันหมดแล้วบ้านจะมายึดยายอีกแล้วยายจะอยู่ยังไงอ่ะ
อืม
อันนี้ยายจะอยู่ที่ไหนอ่ะ
ครับ
จะกินยายก็ไม่มีเนี่ยตอนเนี้ยก็กินแต่ไข่ไปเถอะ ยายก็กินแต่ไข่ข้าวต้มไข่ข้าวต้มไข่
อืม
นั่นน่ะ ก็มีศูนย์ดำรงธรรมเขาก็เอาไข่มาให้จานหนึ่งข้าวสารถุงหนึ่ง
ครับ
เมื่อ กลางเดือนที่แล้ว นะ
ก็กินกันแบบนี้
ก็กินกันแบบนี้
สองคนพี่น้องเหรอยาย
สองคนพี่น้อง น้องก็ ป่วยเรื่อยตอนนี้เพราะมันเป็นโรคกระเพาะ
ครับ
แล้วขายไม่ได้ไม่ได้ขายมาตั้งครึ่งเดือนแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่มีเงินใช้เลย
ไม่มีเลย ไม่มีตังค์เลย หมด พรุ่งนี้ก็ต้องค่ารถอีกพรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลอีก
อืม ยายอยากให้ใคร
อยากให้แบบว่าใครผู้ที่มีน้ำใจอ่ะ
ครับ
ขอน้ำใจจากผู้ที่มีใจบุญจ้ะ
ครับ
ช่วยยายหน่อย
ช่วยไม่ให้บ้านโดนยึดใช่ไหม
จ้ะ
อืม
ช่วยไม่ให้บ้านโดนยึด ท่านผู้ใจบุญทั้งหลาย
อืม
ขอทานน้ำใจหน่อยขอช่วยยายหน่อย
ครับ
ช่วยยายให้มีที่ที่หัวนอน เพราะว่ายายตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปเช่าที่ไหน ขายก็ขายไม่ได้เพราะว่าบ้านมันเก่าแล้วโทรมแล้วพังแล้ว
ครับ
นะ แล้วท่านผู้มีใจบุญทั้งหลาย ช่วยเมตตายายหน่อย ช่วยให้ยายมีบ้านอยู่ ไม่ต้องไปนอนในน้ำ
อืม เห็นบอกยาย
ถ้าไม่งั้นยายจะไปนอนในน้ำ
เห็นบอกยายเคยคิดสั้นด้วยใช่ไหมยาย
ยายผูกคอตายมาหนนึงนะแต่มันไม่ตาย
เมื่อไหร่นะยาย
นานแล้ว
อ๋อ
มันไปไม่ไหวแล้วชีวิตนี้ลำบากเหลือเกิน
อืม มีเห็นบอกถ้าบ้านโดนยึดยายก็ไม่อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่ยายไปอยู่ในน้ำจริงๆแล้วยายไม่ได้พูดเล่นนะยายพูดจริงๆ
อืม อืม
ยายหมดทางแล้วเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงแล้วหมดทางทำมาหากินแล้ว ทำก็ทำไม่ได้อะเพราะแขนแข้งขามันไปไม่ได้
อืม ครับ
มันไม่ไหวแล้ว ก็ขอให้ผู้ใจมีใจบุญใจกุศลทั้งหลายช่วยยายหน่อย
ครับ
ขอทานน้ำใจจากผู้มีใจบุญช่วยยายหน่อย เมตตายายเถอะยายหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแม้แต่ลูกยายก็ คิดถึงลูกเหลือเกินตอนเนี้ย
แล้วยายแล้วเรื่องเดิน ที่ให้ทางทนายนินูช่วยตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วยายรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะเสียใจอะไม่รู้จะทำยังไง
ครับ ครับ
ก็สงสารทนายนะทนายก็ช่วยเยอะเขามีเมตตากับยาย
ครับ อืม
ทนายก็สงสารยายก็ช่วยเหลือยาย
ยายอยากขอบคุณทนายเขาไหมอะ
อยากขอบคุณนะขอบคุณทนายขอให้ทนายมีความสุขความเจริญ
อืม
ขอให้จะทำอะไรสิ่งอะไรก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนา
ครับ
นะบุญรักษาคุณพระคุ้มครอง
อืม
ขอให้ทนายนินู เป็นคนที่อยากได้อะไรก็ให้ได้สมความปรารถนา
ครับ
อยากให้ได้เงินล้านก็ได้เงินล้านร้อยล้านพันล้านไปเลยขอให้ร่ำให้รวย
อืม
ทุกๆคนที่มีน้ำใจกับยายขอให้มีความสุขทุกคน
ครับ
จ้ะ ใครที่มีเมตตากับยายขอให้คนนั้นเจริญทุกคนนะ
ครับ
มีความสุขความเจริญมีเงินมีทองมากมาย
ส่วนเรื่องคดีนี่คือยายไม่คิดอะไรแล้วยาย
ไม่คิดอะไรแล้ว
อยากให้ได้บ้าน
จ้ะ
คือเราคือ
อย่างเดียวแค่นี้เอง
อย่างเดียวใช่ไหม
ขอบ้านแค่นั้นเอง
อืม
ขอบ้านขึ้นมาไม่มีกินก็ไม่เป็นไรยายก็ ขายเล็กๆน้อยๆไปขนมทำไปก็ขายได้
อืม
ถุงละ10 บาท7 บาท
ครับ
ก็ขายถูกขาย7 บาทเองทำขนมขาย
ครับ
ก็ได้วันหนึ่ง30 บาท
อืม
สองคนก็พอกินแล้ว30 บาท50 บาทไม่ได้กินอะไรมากมายถ้าไม่ได้ทำไม่เป็นไรนะ
อืม
แต่ถ้าป่วยก็30 บาทเหมือนกัน
ครับ
บาททอง
ครับ อยู่กับยายสองคนเหรอ
ค่ะ
แล้วดูแลกันยังไงอะป้า
ก็เวลาเจ็บก็ไปหาหมอ
หมายถึงใครเจ็บอะครับเราเหรอ
เราเจ็บ ยายก็เจ็บ
เราพูดดังหน่อยก็ได้ครับ หมายถึงเราเจ็บอะเหรอ
เราเจ็บค่ะ
อืม แล้วยายพาไป
ยายก็พาไป
อืม
แล้วพอยายเจ็บก็พายายไป
อ๋อถ้าใครเจ็บคนนั้นก็อีกคนหนึ่งก็ดูแลกันไป ตอนนี้เป็นอะไรบ้างอะครับ
เจ็บหน้าอก เจ็บหน้าอกค่ะ
เจ็บ เจ็บหน้าอกในท้องเหรอหมอบอกเป็นอะไรครับ
หมอบอกว่าจะไปฟังผลวันที่8
เป็นอะไรนะ
หมอบอกว่าฟังผลวันที่8
อ๋อฟังผลวันที่8
ค่ะ
ไปตรวจมาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
ไปตรวจมาแล้ว
ลำบากไหมครับ
ลำบาก
สงสารยายไหมที่แกโดนลูกสะใภ้โกงไปอย่างเงี้ยครับ
สงสารมากเลย
อืม เรารู้สึกยังไงอะครับ โมโหไหม
มัน ไม่ยุติธรรมอะ มันไม่ดีอะแกช่วยเหลือมันตลอดนะมันได้ตังค์มันไปเลย
อืม
มันไม่ให้แกสักบาทเลย
อืม อืม
ไปเฉยเลยอะ
ครับ แทนที่จะเอาไปส่วนหนึ่งเนาะมาแบ่งไว้ให้บ้าง
ค่ะ ใช่ต้องเอาไปครึ่งแบ่งให้แกด้วยแกเป็นบ้านก็ส่งบ้านน่ะ
ครับ
มันก็เอาไปหมดเลยแล้วมันก็ไปเลยอะ
อืมโดยส่วนตัวนี่ป้าก็รู้จักกับเขาอยู่ใช่ไหมลูก สะใภ้
ไม่ค่อยรู้จักเท่าไรหรอกนะไม่สนิทกับเขาไง
ไม่สนิทใช่ไหม
เพราะเขาเป็นคนขี้เกียจ
เหรอครับ
ไม่เอาอะไรเลยเอาแต่เล่นอย่างเดียว
อืม
มันเล่นอย่างเดียว นี่มันได้เงินไปมันก็ไปเล่น
อืม อืม
เล่นเล่นมันซื้อนู่นซื้อนี่เดี๋ยวมันก็เล่นหมด
แล้วเดี๋ยวบ้านเนี่ยจะโดนยึดแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราจะอยู่ตรงไหนยังไงอะ
ยังไม่รู้เลยอยู่เลย
ยังไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม
ตอนนี้ขายของก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมป้า
ขายไม่ได้ตั้ง10 กว่าวันแล้วค่ะ
อืม
ยายปวดท้องวันนี้ไม่สบายเลยขายได้มันก็ไม่ได้กำไรมันขาดทุนทุกวันวัน
อืมได้ก็ได้ไม่กี่บาทไม่ได้กำไรขาดทุนด้วยเหรอ
ค่ะ ขาดทุนขาดทุนยายก็หมุนซื้อไปอาศัยว่ากินอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ถ้าไม่ทำแบบนี้เราก็ไม่มีกิน
ครับ
ขนาดตรวจ ATK ตรวจหาอะไรแล้วมันเอาไปอยู่ในห้อง